ขนเท้ายาวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดขนเท้ากันนะ เราจะใช้แบตเตอรี่สองอันนะคะ ตัวแรกเราใช้ตัวใหญ่ก่อนนะคะ ตัวเล็กเราค่อยเข้าตามซอก เดี๋ยวเราใช้ตัวเล็กนะคะ ฟินๆนะคะ ไม่เห็นหน้าน้องเลย น้องหลับอยู่ฝั่งโน้น แต่ชอบตรงที่ว่า เหมือนเห็นอะไรบางอย่าง เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบเท้าที่ตัดกับไม่ตัดนะคะ ไว้นิ่งๆนะครับลูก นี่ ซูมไปใกล้ๆเลย เห็นไหมคะ หน้าเขาก็จะฟินๆแบบนี้เลยค่ะ เวลาตัดขนเท้า ขอบคุณที่รับชมคลิปของผมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ